สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้ดั้มซิ่งครับ วันนี้ได้มีโอกาสอัดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูครับ กำลังปั้นคนขับคนใหม่ครับ ครั้งแรกครับ กับการจับรถเกี่ยว control คู่ หลังจากเคยขับแต่คูโบต้า กับครั้งแรกครับกับรถใหญ่เกี่ยวใหญ่ แปลงแรกครั้งแรก พอดีมีแปลงยาวครับ เลยถือโอกาส หัดขับให้ ทีมงานแล้วก็อัดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูครับ ยังเกี่ยวอยู่ที่โซนพิบูลครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร กับเก้ากขสิบห้า รถเกี่ยวทีมงานอุดมโชคจากม่วงสามสิบครับ จากเราเสือโก้กำซิ่ง ยังงึกงักอยู่ครับโอ้อะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้ นกนกนก นกเยอะครับนกเยอะ มีน้ำ กับครั้งแรกก็ถือว่าโอเคครับ กับการจับ control ครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยข้างขวา ข้าวสวยครับ นี่ครับ ส่วนพิบูลเขาเก่งเรียกข้าวกขสิบห้าครับ มีแต่แปลงสวยๆ อยู่กับรถเกี่ยวผมเหมือนเดิมครับ อยู่กับลาดนิยมไปแล้วไปแล้วนะน่าน่านกนกอ่ะเดินไปเดินไปเดินไป ระวังใบมีดกับน้ำเด้อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้ากลางแล้วไปไปไปเข้ากลางแล้ว บุญฟังบุญอยู่ฟังบุญ นี่ครับ ทีมงาน คอยดักสัตว์ไปด้วย ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ งานแรกก็ถือว่าโอเคครับ ก็น่าจะเป็นไม่นานครับมีแปลงยาวๆกะว่าจะเอาให้เป็นวันนี้เลยครับ พอได้มีคนเปลี่ยน ยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับ ยังงงๆกับ control อยู่ครับ ปกติแกจะสับกับ control ซ้ายแล้ว ยกหัวเกี่ยวด้านขวา แต่มารถเกี่ยวคันนี้ เป็น control เดินขวายกซ้ายครับ เกียร์ก็จะงงๆหน่อย กับโดยซาไกครับ เฟซบุ๊ก มีน้ำครับมีน้ำ สำหรับท่านผู้ชมที่มาติดตามแล้วมาดูครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้ก ดั้มซิ่ง เพื่อเป็นแรงใจในการอัพคลิปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ โน่นโน่นโน่น ย่างก้อยๆอยู่บน นกเยอะครับแปลงนี้นกเยอะ โน่น แปลงยาวครับ ข้าวสวยๆ ดูมุมสูงครับ โอ้ นกเยอะครับนกเยอะ ดันอีกนะพี่ดันอีกหน่อยๆ เออ ขวาขวาระวังขาขวาดำ ยังงงๆอยู่ครับ เลยครับแต่คูโบต้า ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆสิบเอ็ดโมงสี่สิบ จบแปลงนี้คงต้องพักทานข้าวครับ นี่ครับยังงงๆกับ control อยู่ครับ อ่าผมก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องเราเสือโก้ดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ